แบบปริศนานี้มีการเปิดเผยออกมาว่าน่าจะเสียชีวิตจากการเสพยาครับซึ่งยาชนิดนี้ไม่ใช่ยาชนิดใหม่นะครับแต่ว่าเป็นการที่มียาผสมขึ้นมาใหม่เขาเรียกว่ายาเคนมผงมีฤทธิ์รุนแรงมากนะครับเพราะว่าการเสพเพียงแค่ครั้งเดียวอาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังสืบสวนหาข้อเท็จจริงกันอยู่ครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ครับมีรายงานพบผู้เสียชีวิตในหลายพื้นที่เริ่มจากพื้นที่สน.วัดพญาไกร6รายนะครับสน.บางพงพาง2รายและสน.ทุ่งมหาเมฆ1รายซึ่งทั้งหมดก็อยู่ในพื้นที่กองบังคับการตำรวจนครบาล5นอกจากนี้ยังพบครับว่ามีผู้เสียชีวิตลักษณะคล้ายกันทั้งที่สน.จระเข้น้อยและสน.สุทธิสารด้วยนะครับ พันตำรวจเอกขออภัยครับพันตำรวจเอกธงชัยบัวรังสีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรขออภัยครับผู้กำกับการสถานีตำรวจวัดพญาไกรออกมายืนยันนะครับว่ามีผู้เสียชีวิต6รายทั้งหมดมีการใช้ยาเสพติดจริงแต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเป็นอย่างไรนะครับมาจากยาเสพติดชนิดเดียวกันหรือไม่ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลพิสูจน์ทางการแพทย์อยู่นะครับ นอกจากนั้นฝ่ายสืบสวนสน.วัดพญาไกรได้ประสานสน.ที่เกิดเหตุลักษณะเดียวกันเนี่ยแหละครับเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลแล้วก็ขยายผลติดตามต้นตอยาเสพติดว่ามีแหล่งที่มาจากที่ไหนนะครับส่วนกรณีที่พบว่ามีผู้บาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์เดียวกันนั้นเองขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการรอให้เจ้าตัวรักษาตัวจนกว่าจะสามารถให้ข้อมูลได้เพื่อติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันต่อไป ส่วนชุดกองกำกับการสืบสวนนครบาล 5 อยู่ระหว่างการประชุมร่วมกับฝ่ายสืบสวนสน.วัดพญาไกรถึงความคืบหน้าในคดีนี้นะครับ ด้านข่าวสดครับมีรายงานหลังจากพูดคุยกับนายสมชายซึ่งเป็นนามสมมุตินะครับเขาบอกว่าเป็นน้องชายของผู้ใช้ยาเสพติดดังกล่าวพี่ชายของเขาเนี่ยเกิดอาการช็อกหลังจากเสพยาเข้าไปครับโดยพี่ชายได้ไปฝากคนคนหนึ่งเขาซื้อยาเสพติดให้และคิดว่ายาที่ได้มานั้นเป็นยาเคที่ตัวเองเคยใช้ตอนออกปาร์ตี้ตามปกติซึ่งคนที่ซื้อมาเองก็ยังไม่รู้ว่ายาชนิดนี้เขาเรียกว่ายาเคนมผงนะฮะ หลังจากที่พี่ชายเขาได้เสพยาไปเพียงแค่ครั้งเดียว5 นาทีหลังจากนั้นก็น็อกหมดสติไปต้องมีการหามตัวส่งโรงพยาบาลทันทีครับ หลังจากนั้นพี่ชายก็เริ่มมีอาการดีขึ้นตามลำดับนะครับแต่ว่าอาการก็ยังคงสวิงไปมาอยู่นะครับมีการร้องไห้บ้างคิดถึงคนในบ้านบ้าง ซึ่งพี่ชายตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลรักษาตัวมาแล้ว6 วันด้วยกันก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงมากครับน้องชายเขาบอกนะครับอยากให้ภาครัฐเข้ามาช่วยปราบปรามยาเสพติดก็ยังมีเยาวชนเป็นจำนวนมากครับที่ตกเป็นเหยื่อส่วนคนไข้ก็ต้องได้รับการบำบัดนะครับเขาบอกว่าครอบครัวเนี่ยเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะครับเลยอยากให้ภาครัฐเข้ามาตัดวงจรของยาเสพติดนี้ให้มันหมดไปให้ได้นะครับ ส่วนทางด้านพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้เปิดเผยกรณียาเคนมผงชนิดนี้แหละครับซึ่งเป็นเหตุให้วัยรุ่นเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมาว่ายาดังกล่าวนั้นเป็นยาที่ผสมขึ้นมาเองในหมู่ของผู้เสพเฉพาะกลุ่ม ก็มีส่วนผสมเป็นเฮโรอีนเคตามีนไอซ์แล้วก็ยานอนหลับนะครับเพื่อให้ยามันมีฤทธิ์แรงขึ้นมีความสนุกมากขึ้นและถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าของยาให้มีราคาสูงขึ้นด้วยนะครับคาดว่ายาดังกล่าวนั้นน่าจะมาจากพื้นที่ปทุมธานีครับเนื่องจากปทุมธานีถือว่าเป็นแหล่งพักยาแล้วก็สามารถหาส่วนผสมได้ทั้งหมดได้ง่ายนะครับ จากการวิเคราะห์ผู้เสียชีวิตในเบื้องต้นเนี่ยมีอาการปากเขียวคล้ำมีเลือดออกทางจมูกเป็นอาการของผู้เสพยาเกินขนาดซึ่งผู้เสพนั้นจะมีอาการมึนเมาคล้ายกับคนเมาเหล้ามีอาการสลึมสลือแต่ว่าไม่มีกลิ่นสุราครับ พลตำรวจโทมนตรีย้ำเลยนะครับว่ายาเสพติดชนิดนี้ มีความรุนแรงครับหากใครมีอาการตามที่บอกไปดังกล่าวนั้นเขาเรียกว่าอาการน็อกยาเขาให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดนะครับ ทั้งนี้ยาเสพติดประเภทนี้เองหากเสพเพียงแค่ครั้งเดียวก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้เพราะว่าเป็นยาที่มีฤทธิ์ค่อนข้างรุนแรง เบื้องต้นตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ขอตัวยาที่พบในที่เกิดเหตุเพื่อส่งให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.เพื่อนำไปแยกสารประกอบแล้วนะครับส่วนสาเหตุที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากในพื้นที่สน.วัดพญาไกรจากการวิเคราะห์ของชุดสืบสวนเนี่ยเขาเชื่อว่าจุดดังกล่าวนั้นเป็นจุดที่มีอพาร์ตเมนต์มีแหล่งท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากจึงเป็นจุดที่ผู้ใช้ยาแต่ละคนนำยากลับมาเสพในบ้านพักของตนเองทั้งนี้ก็คาดว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดน่าจะมีความเชื่อมโยงกันไม่ทางตรงก็ทางอ้อมละครับจึงสามารถนำยาเสพติดดังกล่าวมาเสพในกลุ่มแล้วก็กระจายกลับไปยังพื้นที่ของแต่ละคนได้
บางกลุ่มเนี่ยเขามีความคิดของเขาเองว่าเขาอยากจะได้ตรงนั้นตรงนี้มาเพื่อทำให้การเสพติดเนี่ยมันรุนแรงขึ้นนะครับ ก็จะทำให้การผสมของเขาก็จะมีสูตรของเขาเองนะครับ ในกลุ่มนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นการ ผสมในกลุ่มของตัวเองมากกว่าครับ ผสมเพื่อที่ทำให้ยาเนี่ยมีฤทธิ์แรงขึ้น นะครับ เมื่อใช้ปริมาณน้อยก็จะทำให้ออกฤทธิ์ได้เร็วได้ไวนะครับ แล้วก็จะทำให้การ ค้าขายเนี่ยมีปริมาณมากขึ้นและได้มูลค่าเพิ่มมากขึ้นครับผู้เสพเนี่ย ตอนนี้เขาเรียกอะไรเศรษฐกิจอาจจะ ไม่ค่อยดีถ้าเสพได้ปริมาณเท่ากันเนี่ยอาจจะทำให้มีความ เมา มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเขาก็อาจจะใช้เลือกยาตัวนี้ครับ
เรื่องนี้เองครับทางผบ.ตร.ก็มีการเรียกประชุมด่วนนะครับถึงเรื่องของยาเคนนมผงเนี่ยแหละครับที่มีการระบาดกันแล้วก็ผบ.ตร.ได้สั่งให้กำชับนะครับในแต่ละพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องของยาเสพติดอย่างเร่งด่วนส่วนเรื่องของตัวยาอันนี้ต้องรอผลการพิสูจน์ทางการแพทย์นะครับ พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เรียกพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรวมถึงนายตำรวจระดับสูงนะครับเข้ามารายงานข้อมูลเหตุมีผู้เสียชีวิตจากการเสพสารเสพติดยาเคนมผงเสียชีวิตในหลายพื้นที่ในพื้นที่ของนครบาลครับอันนี้ก็เป็นการรับฟังความคืบหน้าการสอบสวนข้อสันนิษฐานเบื้องต้นอาจจะมีผู้มาจำหน่ายให้หรือว่ามีแหล่งไปเสพร่วมกันก็ต้องขยายผลไปนะครับแล้วก็ยังไม่ยืนยันองค์ประกอบของสารตามที่เป็นข่าวว่ามีเคตามีนผสมยานอนหลับร่วมอยู่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้รอการรายงานผลจากแพทย์ซะก่อนแต่ในชั้นนี้เคตามีนถือว่าเป็นยาที่ใช้ในห้องผ่าตัดครับเมื่อมีการนำมาแปลงสภาพใช้เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทหากมีการจัดจำหน่ายต้องตามหาตัวผู้ขายให้ได้ครับรวมถึงแหล่งที่มีการซื้อขายและแหล่งที่นำไปใช้เสพด้วยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีเหตุการณ์การเสพยาภายในวันเดียวแล้วก็เสียชีวิตหลายรายแบบนี้โดยเฉพาะในพื้นที่สน.วัดพญาไกรที่เดียวเนี่ยผบ.ตร.บอกว่า5รายตนเชื่อว่าตัวยาบางส่วนอาจจะนำเข้ามาอย่างผิดกฎหมายด้วยนะครับการควบคุมของพวกนี้หากละหลวมก็ต้องไปขันน็อตกันใหม่แล้วครับไปฟังเสียงผบ.ตร.ดูครับ
ผมเชื่อว่านะครับ ตัวยาบางส่วนเนี่ยอาจจะเป็นการนำเข้าผิดกฎหมายมานะครับบางส่วนก็ซื้อหาเอา ในนี้แหละ นะครับซึ่ง การควบคุมพวกนี้ถ้าหละหลวมก็ต้องไป หาว่ามันรั่วตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็ขันน็อตซะแต่ใครถ้าทำผิดโดยเจตนาก็ต้องดำเนินคดี
ด้านผบชน.นะครับพลตำรวจโทภัคพงศ์เปิดเผยว่าเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิต6รายเป็นชาย3และหญิง3นะครับเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่สน.วัดพระยาไกร5รายและสน.สุทธิสารอีก1รายผู้เสียชีวิตมีอายุระหว่าง 21-34 ปีครับแล้วก็เชื่อว่าทั้งหมดเสียชีวิตจากยาเสพติดเนื่องจากในที่เกิดเหตุตรวจพบผงสีขาวซึ่งเชื่อว่าเป็นยาเสพติดอยู่ระหว่างการส่งตรวจพิสูจน์ว่ายานั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับโดยในวันพรุ่งนี้ก็จะทราบผลแต่ก็ยังไม่พบข้อมูลว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดมีความเชื่อมโยงกันตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนครับ และเมื่อถามไปถึงผู้ที่บาดเจ็บและก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิต6รายหรือไม่ พลตำรวจโทภัคพงศ์บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ตอนไปพบผู้ได้รับบาดเจ็บเขาอยู่ในอาการหมดสติแต่บางรายที่ไปพบเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามต้องรอผลตรวจจากทางการแพทย์แล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการสอบปากคำส่วนการกวาดล้างในพื้นที่ที่ผบ.ตร.ได้มีการกำชับเขาบอกว่าได้ทำตามปกติอยู่แล้วซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้มีการจับกุมยาเสพติดได้จำนวนหนึ่งแล้วก็อยู่ระหว่างการขยายผลกันต่อครับ ยาเคนนมผงนะครับอาจารย์ออสจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เอามาบอกว่าเป็นการผสมของยา 4 ชนิดที่มีความรุนแรงนะครับแต่ละชนิดมีความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้และเมื่อมีการผสมกันแบบนี้อาจจะทำให้ความรุนแรงเพิ่มขึ้นถึง 4 เท่าตัวครับทำให้หัวใจนั้นอาจจะหยุดเต้นเตือนวัยรุ่นและเยาวชนนะครับว่าไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาดครับ รองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือว่าอาจารย์ออสเนี่ยนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว MONO29 ว่ายาเคนนมผงนี้มีลักษณะเป็นผงสีขาวคล้ายกับแป้งครับซึ่งเป็นยาเสพติดสูตรใหม่ ไม่ใช่ชนิดใหม่นะครับเพราะว่าเป็นส่วนผสมของยาเสพติดจำนวน 4 ชนิดด้วยกันอันได้แก่เคตามีนเฮโรอีนไอซ์และก็ยานอนหลับที่ชื่อว่าโรเซ่ครับ จากการตรวจยานอนหลับดังกล่าวเนี่ยพบว่ามีสารที่เป็นตัวยาที่ใช้ในนักโทษอยู่ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันหนึ่งในนั้นเป็นตัวที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นก็คือโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับนอกจากนี้ยังมีสารที่เป็นตัวทำให้นอนหลับและมีตัวยาที่คลายเครียดผสมอยู่ด้วย รองศาสตราจารย์วีรชัยชี้ว่าส่วนผสมทั้ง 4 ชนิดนี้แต่ละชนิดมีความรุนแรงถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้ดังนั้นเมื่อเอามาผสมกันก็ทำให้ความรุนแรงของมันมากขึ้นถึง 4 เท่าตัวก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการเสพของแต่ละคนนะครับซึ่งถ้าหากใช้โดสหรือว่าปริมาณมากๆก็จะทำให้เสียชีวิตได้แต่ถ้าหากใช้น้อยก็จะอาจจะทำให้เกิดอาการประสาทหลอนขึ้นได้ครับ
ตามีนเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะมีฤทธิ์ในการกดประสาทนะครับ ก็จะทำให้ สูญเสียความทรงจำทำให้สลึมสลือเขาเรียกอยู่ในภวังค์นะครับ ก็คือประสาทหลอน แต่ side effect ของมันเนี่ยนะครับ นอกจากหลอนแล้วเนี่ยก็จะทำให้หลอดลมเนี่ยตีบหายใจลำบากนะครับ หัวใจสั่นนะครับ แล้วก็การทำงานของหัวใจค่อนข้างจะหนักนะครับ รวมถึง ความดันโลหิตเนี่ยจะค่อนข้างสวิง ซึ่งก็สอดคล้องกับลักษณะคล้ายๆกับเฮโรอีนนะครับ เพราะว่าเฮโรอีนกับเคตามีนเป็นอนุพันธ์ของมอร์ฟีนเช่นกัน ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือเกิดภาพหลอนนะครับ
อาจารย์ออสคนนี้ยังฝากเตือนไปถึงกลุ่มวัยรุ่นและเยาวชนต่างๆนะครับว่าอย่าไปคิดลองยาเสพติดดังกล่าวนะครับเพราะว่ามีความรุนแรงแล้วก็มีโอกาสทำให้เสียชีวิตได้แบบฉับพลันเลยทีเดียวครับ จากเรื่องยาเสพติดนะครับไปดูเรื่องบนท้องถนนกันบ้างนะครับมีหนุ่มขับบิ๊กไบค์คนหนึ่งแล้วก็ไลฟ์สดขณะขับบิ๊กไบค์ไปด้วยระหว่างไลฟ์สดนี่แหละครับเกิดเหตุไปพุ่งชนเข้ากับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งที่กำลังข้ามเกาะกลางถนนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายนะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เคราะห์ดีครับเป็นคนที่ซ้อนจักรยานยนต์ของคนที่ข้ามเกาะกลางถนนนี่แหละครับปรากฏกระโดดออกมาได้ทันจากรถเพียงแค่เสี้ยววินาทีครับ เนี่ยแหละครับเป็นภาพจากกล้องที่ Live สดนะครับติดอยู่กับรถบิ๊กไบค์คันนี้ Facebook ได้ลงบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้นะครับช่วงที่นายวิชยพันธ์ผ่องขำอายุ 28 ปีเป็นคนขับบิ๊กไบค์คาวาซากิรุ่น Z900 สีดำแดงไปประสบอุบัติเหตุชนกับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีดำครับบนถนนสายนางรองบุรีรัมย์บริเวณทุ่งแหลมตำบลถนนหักนะครับ หลังจากเกิดเหตุตำรวจสภ.นางรองก็เข้าไปตรวจสอบครับพบบิ๊กไบค์ล้มอยู่กลางถนนนะครับมีคนขับก็คือนายวิชยพันธ์ได้รับบาดเจ็บตามร่างกายหลายแห่งด้วยกันใกล้ๆกันมียามาฮ่าสีดำครับมีเด็กหญิงเอนามสมมุติอายุ 14 ปีเป็นคนขับขี่มาได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องมีการนำส่งโรงพยาบาลโดยกู้ภัยครับ แต่ว่าจากการสอบถามเด็กหญิงบีนามสมมุติอายุ 13 ปีเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เห็นแบบเต็มๆครับเพราะเธอเป็นคนที่ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเด็กหญิงเอมานะครับเขาบอกว่ากำลังจะข้ามเกาะกลางถนนไปอีกฝั่งของถนนครับโดยการขึ้นเกาะกลางเนี่ยแหละครับจังหวะนั้นเห็นบิ๊กไบค์ขี่มาด้วยความเร็วสูงอย่างที่เราเห็นภาพในคลิปเนี่ยนะครับก็เลยบอกเพื่อนว่าอย่าเพิ่งข้ามแต่เพื่อนตัวเองก็พยายามจะข้ามไปถึงอีกฝั่งหนึ่งและตรงนั้นก็เป็นระยะอันตรายนะครับเด็กหญิงบีบอกว่าเห็นว่าไม่ปลอดภัยก็เลยกระโดดลงจากหลังรถจักรยานยนต์ไปอยู่บนเกาะกลางถนนนี่แหละครับเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวบิ๊กไบค์ก็พุ่งชนรถของเธออย่างจังเห็นร่างของเพื่อนเธอเนี่ยกระเด็นไปแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเธอบอกว่าทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับไปดูเสียงสัมภาษณ์ของเด็กหญิงบีกันหน่อยครับ
บอกเขาว่าอย่าเพิ่งข้ามแล้วทีเนี้ยเขาจะข้ามเพราะว่ามันเป็นเกาะกลางใช่ไหมคะเกาะกลางเนี่ยแล้วมันเป็นแบบตรงน้อยๆอะค่ะมันพอมันข้ามได้มันเป็นรอยข้ามอยู่แล้ว
อืม อ๋อเป็นรอยข้ามแต่จริงๆข้ามบนเกาะกลางซึ่งไม่ใช่ที่ที่ข้ามใช่ไหม
ค่ะหนูบอกเขาแล้วว่าอย่าเพิ่งข้ามเพราะว่ารถคันที่เขามาชนนะเขามาแรงค่ะหนูรู้แล้วว่ายังไงมันก็ชนแล้วหนูก็กระโดดลงก่อนแล้วเขาก็ชนเต็มๆเลย
แล้วจากสัมภาษณ์เด็กหญิงบีนะครับก็มีเด็กชายซีซึ่งเป็นนามสมมุติวิ่งเข้ามาดูเหตุการณ์เหมือนกันครับบอกว่าตัวเองเป็นแฟนคลับของคนขี่บิ๊กไบค์
แล้วแก อยู่แกก็ไลฟ์สดแล้วผมก็ ใช่ไลฟ์สดมาตั้งแต่ หนองท่าลอกอะครับ แล้วก็ขับยาวมาเสร็จปุ๊บแกก็ขับตกแกก็ขับแรงอยู่อะครับแรงเลยแหละ
มักจะดูการ Live สดของเขาเป็นประจำเนี่ยนะครับแล้วก็เห็นภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นใน
มาตรงนี้ พอ
Live สดๆเนี่ยแหละครับแล้วก็จำได้ว่าเอ๊ะ ที่นี้มันอยู่ใกล้บ้านตัวเองเลยวิ่งออกมาดูแล้วก็พบเหตุการณ์นั้นจริงๆครับก่อนที่จะมีการประสานเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือไปฟังเด็กชายบีกันครับเด็กชายซีครับเชิญครับ
แกก็ไลฟ์สดแล้วผมก็
คนที่ขี่บิ๊กไบค์
ใช่ไลฟ์สดมาตั้งแต่ หนองท่าลอกอะครับ แล้วก็ขับยาวมาเสร็จปุ๊บแกก็ขับตกแกก็ขับแรงอยู่อะครับแรงเลยแหละแล้วแกก็ขับมาตรงนี้ มีรถก็ขับมาแล้วก็มาคล่อมที่ฝั่งขวาครับแล้วแกคือแกขับมาเลนขวาแล้วก็ชนเลยครับ
เนี่ยแหละครับรู้จากการ Live สดใน Facebook นะครับออกมาดูเหตุการณ์ใกล้บ้านตัวเองตำรวจก็ไปสอบถามนายวิศวพันธ์คนขับบิ๊กไบค์นะครับเขาเล่าว่าตัวเองเวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมักจะเอาโทรศัพท์หนีบไว้กับรถครับเพื่อ Live สดเป็นประจำเพราะว่ามีคนเข้ามาดูเป็นจำนวนมากส่วนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นยอมรับเลยว่าหลบไม่ทันครับเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์อีกคันมาตัดหน้าแบบกระชั้นชิดแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับเรื่องนี้ตำรวจจะเร่งสอบหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังอยู่กันที่เรื่องของการใช้มอเตอร์ไซค์ครับแต่ว่าเป็นการใช้มอเตอร์ไซค์แล้วก็มีหน้ากากอนามัยมาปกปิดที่บริเวณตานะครับเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์ก็จะสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยครับลมมันพัดมาอย่างแรงครับ หน้ากากอนามัยขึ้นมาปิดตาทำให้มองไม่เห็นปรากฏรถนี่ลงข้างทางเข้าไปในร่องสวนร่องน้ำกู้ขึ้นมาลำบากเลยทีเดียวครับ ตำรวจภูธรบ้านแพ้วสมุทรสาครครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านพยายามที่จะดึงรถมอเตอร์ไซค์ที่จมลงไปในท้องร่องเนี่ยแหละครับจมแบบทั้งคันแบบนี้นะฮะดึงขึ้นมาอย่างทุลักทุเลครับมีทั้งจอกแหนมีทั้งหญ้าปกคลุมจนแทบจะไม่เห็นตัวรถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ พยายามเอาขึ้นมาอย่างทุลักทุเลชายวัย 25 ปีเป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้เสียหลักตกลงไปในร่องน้ำครับ เขาได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับหลังจากที่ขึ้นมาก็มีการพูดคุยกันบอกว่าขับมาจากหน้าวัดคลองตันจะกลับบ้านเมื่อถึงจุดเกิดเหตุมีรถที่วิ่งสวนมาด้วยความเร็วมากครับและลมมันพัดเข้าใส่หน้าตัวเองเนี่ยแหละครับทำให้หน้ากากผ้าที่สวมใส่อยู่เนี่ยมันปลิวขึ้นมาแต่ดันไปปิดตาทั้งสองข้างจนกระทั่งมองไม่เห็นนะครับเขาบอกว่าพยายามเอามือเข้ามาขยับแล้วแต่รถก็เกิดการเสียหลักและลงข้างทางตกลงไปในร่องสวนร่องน้ำอย่างที่ว่าชาวบ้านผ่านไปเห็นเข้าก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ ส่วนอาการบาดเจ็บที่นอนรักษาตัวอยู่ตรงนี้นะครับในเบื้องต้นเนี่ยพบว่าไหล่ซ้ายปวดบวมมีอาการจุกแน่นหน้าอกสภาพตัวนั้นเปียกไปหมดเลยนะครับมีจอกแหนติดตามตัวเต็มไปหมดเลยครับ พักกันครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นรัฐมนตรีสาธารณสุขลงมาขันน็อตเลยนะครับและพูดถึงกรณีโควิดที่มีคนติดเนี่ยแหละครับว่าการติดโควิดถ้าหากทำความผิดเขาจะไม่รักษาให้ฟรีประเด็นนี้ร้อนแรงจริงๆสักครู่กลับมาติดตามครับ
เปลี่ยนพื้นบ้านให้เป็นพื้นที่เป็นมิตร ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ Magiclean Natural Essence ผ่านการทดสอบการระคายเคือง สบายใจไร้กังวล เป็นมิตรกับทุกสัมผัส
สะอาดล้ำมีอนามัย
Magic Clean เพราะทุกความตั้งใจ ทุกเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน ทุกวันจึงสดใสกว่าที่เคย แค่เรามีกัน โค้กครบคน ครบรสชาติ
ปลายยามซื่อเสื่อมถอยครั้งใหญ่สรรพสิ่งที่เจริญเฟื่องฟู ตกต่ำฉับพลัน
คนหมาป่าจะเผาเมือง
ตั้งแต่พรุ่งนี้แผ่นดินในฝันของเราทุกคนจะถูกสร้างขึ้นเจ้าพลหมาป่าเพื่อความสงบของช้างอันตกลงเจ้าจะทำได้ไหม
พวกเราล้วนต้องการการเปลี่ยนแปลงเพื่อโลกที่ดีกว่า แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ใช่แค่พิมพ์คอมเมนต์ แฮชแท็กไม่ได้ช่วยปลูกต้นไม้ และการทวีตก็ไม่ทำให้มหาสมุทรสะอาดขึ้น ถ้าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง เราต้องลุกขึ้นมาลุยและเลอะไปด้วยกัน วันนี้ Breeze ได้เริ่มเปลี่ยนแล้วด้วยสูตรใหม่ พร้อมพลังเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบหนักและกลิ่นอับตั้งแต่ครั้งแรกที่ซัก Breeze สูตรใหม่ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่า และเป็นมิตรต่อโลก
สนับสนุนโดย หัวเว่ย MateBook 14 ให้คุณได้มากกว่า สนับสนุนโดย 3BB กิกะทีวี ความบันเทิงที่เข้าใจคนไทย
กลับมาติดตามเรื่องเด่นประเด็นดังกันต่อเลยนะครับในช่วงที่2นะครับช่วงนี้จะพาไปดูการเร่งเข้ามาทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับมาทำงานทันทีนะครับหลังจากหมดเวลาการกักตัว 14 วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากไปในพื้นที่เสี่ยง หลังจากเข้า state quarantine เรียบร้อยนะครับกักตัวเรียบร้อยเนี่ยก็ออกมาทำงานนะครับเครื่องร้อนก็มีการประเด็นพูดถึงเรื่องของการเก็บค่ารักษาพยาบาลสำหรับผู้ที่ติดโควิดและก็เป็นผู้ที่ทำผิดกฎหมายเมื่อสักครู่ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับตอนเวลาประมาณ 4:30 น.เพิ่งจะบอกนะครับว่าแนวความคิดนี้จะเก็บเงินกับคนที่เข้ามาโดยผิดกฎหมายไม่ใช่เก็บเงินกับคนไทยนะครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติซึ่งถือว่าเป็นการประชุมครั้งแรกของปี 2564 นะครับหลังจากที่นายอนุทินนั้นครบการกักตัวเพื่อสังเกตอาการเป็นเวลา 14 วัน ก่อนการประชุมเนี่ยนายอนุทินแจ้งวาระสำคัญเลยครับว่าจะหารือถึงเรื่องกรณีการที่มีกลุ่มก้อนการระบาดในครั้งนี้คนที่ติดเป็นผู้ทำผิดกฎหมายทำให้กระทรวงสาธารณสุขนั้นจะต้องมารับผิดชอบงบประมาณในส่วนนี้จำนวนมาก ทั้งนี้การตรวจวินิจฉัยการรักษาและค่าเวชภัณฑ์นั้นเฉลี่ยแล้วผู้ป่วยรายหนึ่งจะต้องมีค่ารักษาสูงถึง 150,000 บาทถึง 200,000 บาทนะครับ นายอนุทินมองว่าต่อให้รัฐบาลเนี่ยมีงบประมาณมากแค่ไหนก็ไม่เพียงพอครับซึ่งตามหลักสิทธิขั้นพื้นฐานผู้ป่วยต้องได้รับการรักษาแต่ก็จะพิจารณาว่ากลุ่มผู้ป่วยที่ทำผิดกฎหมายจะได้รับการรักษาฟรีหรือไม่โดยจะมีความพิจารณาความเป็นไปได้ตามพรบโรคติดต่อประจำปี 2558 มาตรา 42 และ 43 ครับ แล้วก็ยังย้ำอีกนะครับว่าประเด็นที่ชวนให้คิดไม่ใช่เป็นการปฏิเสธการรักษาผู้ป่วยทุกคนในประเทศไทยซึ่งต้องได้รับการรักษาตามมาตรฐานของสาธารณสุขนั่นเองครับ ล่าสุดครับ 16:30 น. 4:30 นที่ผ่านมาครับนายอนุทินบอกถึงเรื่องของการเก็บค่ารักษาโควิดบอกว่าเรื่องที่พูดเนี่ยเป็นการพูดเพื่อช่วยกันหาวิธีเพื่อช่วยประเทศประหยัดงบประมาณเท่าที่จะทำได้แต่จะทำได้หรือไม่ก็ต้องดูข้อกฎหมายด้วย ซึ่งการที่ตนเสนอไม่ได้หมายถึงกลุ่มคนไทยนะครับเขาจะเน้นไปที่กลุ่มลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายเบื้องต้นก็คงไม่ปล่อยให้ใครทรมานจนทั้งอาการหนักแล้วก็เสียชีวิตอันนี้จะต้องยึดตามหลักสิทธิมนุษยชนแต่ก็ต้องมีกฎเกณฑ์ไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาในประเทศไทยก็เข้ามาได้เลยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการระบาดแล้วลักลอบเข้ามาในประเทศไทยเขาบอกว่ายังดีกว่าเพราะว่าได้รับการรักษาให้ด้วยแล้วก็รักษาฟรีด้วยนะครับถ้าถามว่าแบบนี้จะไหวไหมกับประเทศไทยก็จึงเป็นเรื่องที่นำมาพูดหารือกันในที่ประชุมในวันนี้ครับ ส่วนเรื่องของยอดผู้ป่วยโควิดสะสมที่ทะลุ 10,000 ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับตัวเลขยังไม่ดีขึ้นเลยวันนี้สบคเองออกมาบอกว่าผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในประเทศอีกเกือบ250 รายครับและตลอดตั้งแต่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงวินาทีนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อโควิดไปแล้วกว่า 6,000 รายด้วยกัน นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคได้แถลงสถานการณ์โควิดวันนี้ครับว่าผู้ป่วยรายใหม่มี 249 รายนะครับแบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ 224 รายซึ่งในจำนวนนี้เป็นแรงงานต่างด้าว 48 รายนะครับและมีการติดเชื้อจากต่างประเทศเข้าสถานกักกัน 11 รายและไม่เข้าสถานกักกัน 14 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสมณตอนนี้คือ 1,547 รายครับป่วยไปแล้ว 6,566 รายที่หายนะครับแล้วก็อาการหนักตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 28 รายและต้องใช้ท่อช่วยหายใจอยู่ 5 รายส่วนยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมไม่มีครับยังคงอยู่ที่เท่าเดิมนะครับยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 67 ราย ส่วนสถานการณ์รายสัปดาห์พบว่ากราฟที่เห็นนะครับมีลักษณะเป็นความชันสูงนะครับ เขาบอกว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนครับที่จะต้องกดกราฟนี้ลงให้ได้ยังคงต้องการความร่วมมือจากทุกๆคนในประเทศนะครับโดยการติดเชื้อภายในประเทศในวันนี้ เป็นผู้ป่วยจากสมุทรสาคร 37 รายครับในจำนวนนี้เองมีเด็กเล็กอายุ 9 เดือนรวมอยู่ด้วยนะครับ ส่วนจังหวัดที่น่าเป็นห่วงคือนนทบุรีครับมีผู้ป่วย 31 ราย ส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้สูงอายุนะครับอยู่ที่นนทบุรีกทมเองก็มี 36 รายครับซึ่งกว่าครึ่งหนึ่งเป็นคนที่มีอายุเกิน 40 ปีขึ้นไป โดยสรุปภาพรวมนะครับตั้งแต่วันที่15 ธันวาคมเป็นต้นมาจนถึงวันนี้มีผู้ติดเชื้อไปแล้ว 6,000 กับอีก 90 รายด้วยกันนะครับ มีประเด็นดราม่าเรื่องของอาหารสำหรับผู้ที่กักตัวจากการที่เฝ้าระวังเรื่องของโควิดที่จังหวัดอ่างทองนะครับมีการโพสต์ภาพมื้ออาหารที่ตัวเองได้รับมาแล้วปรากฏว่าอาหารนั้นมีทั้งปริมาณที่น้อยแล้วก็ไม่มีคุณภาพด้วยนะครับผู้ว่าอ่างทองออกมากวดขันเรื่องนี้เลยนะครับมีการประชุมเร่งด่วนและบอกว่าสถานการณ์แบบนี้ต้องทำให้ดีที่สุดครับ นี่คือภาพที่มีการแชร์อยู่ในโลกโซเชียลโลกออนไลน์เนี่ยนะครับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนำภาพอาหารของผู้ที่โดนกักตัวโควิด -19 จังหวัดอ่างทองที่เนี่ยฮะข้าวกล่องนึงนะครับมีกุนเชียงอยู่3ชิ้นข้างๆนั้น1ถ้วยเป็นต้มยำนะครับแต่ในต้มยำนี้ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่ามีแต่น้ำด้วย ก็พูดถึงการดูแลผู้กักตัวโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดอ่างทองครับจนกระทั่งมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นในสังคมกว้างขวางเลยนะครับล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองสั่งตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับแล้วก็ให้รายงานทางจังหวัดให้ทราบโดยด่วนครับ ส่วนสถานที่กักตัวเพื่อเฝ้าระวังและสังเกตอาการอยู่ที่ริมถนนสายโพธิ์ทองอ่างทองที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองครับวันนี้มีชาวบ้านเห็นภาพนี้แล้วเอาลูกชิ้นทอดกว่า100ไม้ไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่และผู้กักตัวหลังจากที่เห็นภาพอาหารแล้วรู้สึกว่าแม่อย่างนี้อยากจะเข้าไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ด้านปลัดจังหวัดอ่างทองพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปเลยนะครับไปพูดคุยไปสอบถามข้อเท็จจริงไปพูดคุยกับคนที่ทำอาหารเช่นกันนะครับด้านแม่ครัวออกมาเปิดเผยว่าเขาได้รับค่าอาหารกล่องละ50 บาทรวมน้ำดื่มส่วนเมนูอาหารที่เห็นแชร์กันนะครับเกิดจากการที่ผู้กักตัวขอให้เปลี่ยนอาหารบ้างจึงเปลี่ยนเมนูเป็นต้มยำไก่กับกุนเชียง แล้วก็ยืนยันครับว่ามีปริมาณเพียงพอเพราะว่าชั่งอาหารตลอดแต่ยอมรับว่ารู้สึกท้อไม่อยากทำอาหารแล้วนะครับภาพที่เห็นตอนด้านขวามือนี้กับด้านซ้ายมือมันแตกต่างกันนะครับ ส่วนปลัดจังหวัดระบุครับว่าหลังจากทราบเหตุการณ์ข่าวนี้แล้วนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็รู้สึกไม่สบายใจอยากให้ช่วยดูแลประชาชนให้ดีที่สุดจากนี้ก็จะมีการตั้งกรรมการสอบขึ้นมาแล้วก็จะแก้ไขปรับปรุงให้ดีที่สุดครับส่วนอาหารที่ให้กับผู้กักตัวหลังจากนี้นะครับจะปรับเปลี่ยนใหม่แล้วเขาบอกว่าจะมีการทำเมนูอาหารไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับและทุกมื้อก็จะเสริมด้วยผลไม้ต่างๆเข้าไปด้วยนะครับแต่ก็ แม่ครัวบอกว่ามีค่าอาหารกล่องละ50 บาทต่อมื้อนะครับอันนี้ก็ต้องไปปรับดูแล้วครับว่าจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นได้อย่างไรกันบ้างนะครับเรื่องของโควิดระบาดเนี่ยไม่ใช่กระทบแต่เรื่องของจำนวนผู้ป่วยนะครับที่อุดรธานีบอกว่ามีผู้ป่วยเป็นแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับจากสถานการณ์ที่ผ่านมาแต่ที่กระทบเนี่ยมันกระทบต่อเศรษฐกิจครับทำให้สถานธนานุบาลหรือว่า โรงรับจำนำเนี่ยนะครับกำลังฮอตฮิตอยู่ในช่วงนี้เลยนะครับมีคนเอาไปข้าวของไปจำนำมีทั้งข้าวของเป็นเงินทองมีทั้งทองเหลืองมีทั้งเงินนะครับรวมถึงข้าวของเครื่องใช้แม้กระทั่งเครื่องขูดมะพร้าวยังมีคนเอาไปจำนำเลยนะครับส่วนโรงรับจำนำสถานธนานุบาลบอกว่าเตรียมเงินไว้อยู่ที่145 ล้านบาทไว้ให้กับประชาชนในช่วงนี้ครับ โรงรับจำนำของเทศบาลนครอุดรธานีครับวันนี้ทั้งวันเลยมีประชาชนนำสิ่งของมาจำนำเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเงินเครื่องทองเหลืองที่มีอายุเก่าแก่กว่า 30 ปีนะครับโรงรับจำนำเขาก็รับจำนำเอาไว้ครับในราคา 1,500 บาท หรือว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นตู้เชื่อมเครื่องตัดหญ้าทีวีหม้อหุงข้าวเครื่องทำน้ำแข็งบดอันนี้ก็มีคนเอามาจำนำหรือแม้กระทั่งนะครับเครื่องขูดมะพร้าวก็มีคนเอามาจำนำเช่นเดียวกันนะครับบางชิ้นเนี่ยได้เงินประมาณสัก200 บาทเท่านั้นเอง ด้านผู้จัดการสถานธนานุบาลครับนายจิรพัฒน์ลิปตวัฒนกุลซึ่งเป็นผู้จัดการสถานธนานุบาลในเทศบาลนครอุดรธานี1นะครับเปิดเผยว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาประชาชนมาใช้บริการมากกว่าปีที่แล้วถึง 20% ครับ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่นี้ทำให้ทางสถานธนานุบาลได้เตรียมเงินทุนเอาไว้ช่วยเหลือประชาชนถึง 145 ล้านบาทแล้วนะครับส่วนสิ่งของที่ประชาชนนำมาจำนำนายจิรพัฒน์บอกว่าสามารถจำนำได้ทุกอย่างครับเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในช่วงนี้นะครับ หมดเวลาของเรื่องเด่นประเด็นดังแล้วนะครับพรุ่งนี้กลับมาตามกันใหม่เวลา 17:30 น.ผมณัฐีโกศลพิสิทธิ์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ